วันนี้นะครับที่เราจะมาอู้ถึงกันมานิยมชมชอบกันนะฮะในช่องโจ๊กโจ๊กนี่ก็คือวันนี้เราจะนี่นะฮะนำเสนอนี่กระปุกสีแดงๆแบบนี้นะครับผมนี่คืออะไรนะฮะนี่คือฮอร์โมนไข่นะฮะอ้าวไข่ไข่ไข่ไอ้โจ๊กนะฮะไข่ไก่นะครับฮอร์โมนไข่ตัวนี้ไอ้โจ๊กนะครับได้รับนะฮะสูตรมาจากประเทศเกาหลีนะฮะเกาหลีใต้เนี่ยนะครับผมนี่นะครับผมจากพี่ยูทูบเบอร์คนดังนะฮะแม่จินฮีนะครับนี่นะครับแล้วในส่วนของฮอร์โมนไข่ตัวนี้นะครับผมมีส่วนประกอบที่สามารถทำกันได้ง่ายๆเลยนะครับผมในครัวเรือนเราก็สามารถทำได้นะครับแล้วประโยชน์ของฮอร์โมนไข่นี้นะฮะจะช่วยบำรุงตาดอกนะครับตาดอกของถั่วฝักยาวนะฮะถั่วพูก้านดอกไม้ใบหญ้าต่างๆที่มีดอกมีผลนะครับอ่านะครับแล้วสูตรเด็ดสูตรดีแบบนี้นะฮะมีส่วนประกอบอะไรบ้างนะครับผมแน่นอนเลยครับพอเราอู้ถึงฮอร์โมนไข่นะครับก็จะมีไข่ไก่สองฟองนะครับผมอ้าวแล้วโยเกิร์ตนะครับผมหรือว่านมเปรี้ยวนะครับจะเป็นโยเกิร์ตยาคูนมเปรี้ยวยาคูนะฮะบีทาเก้นหรือว่าอะไรก็ได้นะครับที่เป็นนมเปรี้ยวนะครับผมเราจะใช้หนึ่งขวดนะครับหนึ่งขวดนะครับหนึ่งหนึ่งขวดน้อยๆนะครับผมแล้วก็น้ำตาลทรายแดงนะครับน้ำตาลทรายแดงบางคนบอกหูจักนึกบอกออกว่าเป็นลักษณะอย่างไรนะครับน้ำตาลทรายแดงก็คือน้ำตาลที่เขาเอาไว้โรยหน้าเฉาก๊วยนะครับหรือว่าเอาไปรับประทานกับของหวานที่ชื่นใจชื่นใจนะครับผมน้ำตาลทรายแดงนี่แตกต่างจากน้ำตาลทรายปกตินะครับน้ำตาลทรายที่เป็นละเอียดละเอียดนะครับที่มีสีขาวสีออกอ่าสีน้ำตาลน้ำตาลนั่นนะครับผมแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับเขาทำมาจากตัวน้ำอ้อยนะครับผมอ้าวแล้วที่สำคัญนะครับบางบ้านก็มีบางบ้านก็ไม่มีนะครับก็คือผงชูรสนะครับสองช้อนนะครับแต่ไอ้โจ๊กลืมไปนะครับผมน้ำตาลทรายน่ะเราจะใช้ทั้งหมดห้าช้อนด้วยกันนะครับห้าช้อนแกงนะครับเพื่อนๆนี่นะครับแล้วเราก็เอาทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่ไอ้โจ๊กบอกนะครับมีไข่ไก่มีโยเกิร์ตนะครับหรือว่านมเปรี้ยวนะครับผมน้ำตาลทรายชูรสนะครับผมคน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 ผสมเข้าด้วยกันนะครับจนเป็นสีแบบนี้นะฮะสีออกน้ำตาลเข้มแบบนี้นะครับแต่ไอ้โจ๊กมันได้ใช้น้ำตาลทรายแดงนะฮะไอ้โจ๊กเลือกใช้กากน้ำตาลนะครับผมกากน้ำตาลนะฮะไปซื้อได้ตามร้านค้าการเกษตรนะครับผมเอามาผสมแล้วทิ้งไว้สามวันนะครับผมแล้วปิดฝาทิ้งไว้สามวันแต่ทุกๆวันในตอนเช้านะครับให้เรามาเปิดฝาเพื่อไล่แก๊สในตัวนี้ออกนะครับในตัวของฮอร์โมนไข่ออกนะครับผมแล้วเราจะได้ตัวนี้นะฮะเอาไว้ทำอะไรนะครับเอาไว้ผสมในน้ำนะครับผมเพื่อที่จะเอาฉีดพ่นนะครับผมอ่า ต้นไม้ของเราในสวนนะครับทำให้นะครับผมพืชตระกูลถั่วฝักยาวขั้วแน่นขั้วไม่หลุดนะฮะดอกไม่ร่วงผลไม่ร่วงนะครับผมแล้ววิธีการใช้นะครับผมง่ายมากๆเลยนะครับหนึ่งช้อนนะครับนี่เขย่าก่อนนี้ครับอ่า หนึ่งช้อนแกงนะครับหนึ่งช้อนแกงนะครับผม ผสมน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับ แต่สวนเรามันเป็นสวนน้อยๆนะครับ เราจะใช้ประมาณครึ่งช้อนแกงนะครับ ผสมกับน้ำประมาณสัก สอง ลิตรนะครับ เอามาพ่นนะครับพ่นดอกพ่นใบนะครับผมคือผักของเรานะครับผมคือต้นไม้ของเรานะครับ มีความเขียวมีความกรอบนะครับผมแล้วที่สำคัญนะครับ ฝักของพืชพันธุ์ผลไม้ก็จะเหนียวแน่นหนึบนั่นเองนะครับเพื่อนๆนะเดี๋ยวเราไปผสมกันเลยดีกว่านะครับตาม